สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามตัวเลขแนวทางของหวยกรอบทองค่ะพี่น้อง มาในรอบแรกและโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปสำนวนของอาจารย์ด้วยนะคะพี่น้อง จะบ่ลงในสรุปทุกสำนักให้นะคะ ถือว่าคลิปนี้เป็นการสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ของอาจารย์หวยกรอบทอง 1 ตุลาคมนะคะ ฟันธงช็อตเด็ดเซียนเน้นๆนะคะ พี่น้อง แตกตลอดนะคะ ตั้งแต่ลงช่องมาบ่มีงวดใดหลุดค่ะพี่น้อง แตกมาแล้วนะคะ อาจารย์เพิ่นบอกว่า 12 งวดติดแล้วเด้พี่น้องนะคะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ไม่ต้องกลับนะคะพี่น้อง ของอาจารย์นี่ก็ได้เนาะ เด่นด้วยนะคะพี่น้อง วิ่งเด่นนะคะพี่น้อง อาจารย์จับให้นี่บ่ต้องกลับเนาะพี่น้อง อาจารย์หวยกรอบทองนี่พี่น้อง แตกมาแบบชุดจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะพี่น้อง มีคู่รองมีคู่เด่นให้เราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปตามต่อด้วยอันผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีด้วยนะคะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีก็มาในโค้งแมตช์สุดท้ายด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้อง ก็มาแบบจวดจัดฟันธงเลยนะคะพี่น้อง งวดนี้มาในรูปแบบว่าแบบห้ามซื้อด้วยแหละนะคะ มาในชุดห้ามซื้อเลยนะคะพี่น้อง อาจารย์รุ่งโรจน์ของเรานะคะ เปิดตัวรอบแรกนะคะพี่น้อง เปิดตัวรอบแรกนะคะ ล่างเน้นๆไม่ต้องกลับเลยนะคะพี่น้อง อาจารย์เฮาก็ได้เนาะ อาจจะสรุปให้เลยนะคะ มาทั้งรอบแรกและรอบสุดท้ายเลยนะคะ อาจารย์รุ่งโรจน์ ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ ชุดแบบห้ามเล่นเลยก็มีนะคะ อาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ เอาเว้าแล้วก็ขอสรุปไปเลยละกันนะคะพี่น้อง ในโค้งแมตช์สุดท้ายของอาจารย์กรอบทองนะคะ หวยกรอบทองแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ แล้วก็ตามด้วยอาจารย์รุ่งโรจน์ไปเลยนะคะพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับตัวเลขแนวทางมาในโค้งสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็นการสรุปตัวเลขไปเลยนะคะ สำนักดังนะคะพี่น้อง อันนี้คือสามสำนักดังเลยนะคะพี่น้อง สามสำนักดังโคตรโคตรเซียนเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปตามสายบุญพญานาคจากแก่งค้อนะคะ มาใหม่สามตัวเม็ดเดียวแตกสี่งวดติดแล้วนะคะพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะคะพี่น้อง ใครอยากติดตามก็กดติดตามไว้นะคะพี่น้อง แตกสี่งวดติดแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปสำนวนนะคะ เลขทั้งสามสำนักแล้วก็โค้งสุดท้ายแมตช์เด็ดๆมาเลยนะคะพี่น้อง ไม่มีใครแพ้ใครในช็อตนี้นะคะพี่น้อง เอามาลงให้พี่น้องทวนพี่น้องจำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปตามสรุปทุกสำนัก อาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่เลยนะคะพี่น้อง ของมื้ออื่นมันก็จะหวยออกแล้วเนาะ ก็จะมีพ่อสารวัตรด้วยนะคะ อาจารย์พ่อสารวัตรเฮานะคะ มาในแมตช์สุดท้ายเลย โค้งเดียวจอดไม่ต้องยั้งว่าซั่นค่ะพี่น้อง ยังจะมีสรุปทุกสำนักให้อีกตอนช่วงเช้านะคะ พี่น้องรอเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้อาจจะลงอยู่เบิดคืนมื้อละเลขก็ได้พี่น้อง คันลงได้ <laughs> นะคะ ลงได้ลงเลยนะคะ ซ้อเขียวบ่รอช้าแล้วมื้อนี้นะคะ เพราะพรุ่งนี้หวยก็ออกแล้วนะคะ อาจารย์มาใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ ซ้อเขียวว่าซั่น ขอให้แนวทางในค่ะว่าซั่น เป็นเซียนผู้หญิงค่ะพี่น้อง สายบุญ สายพญานาคจากแก่งคอค่ะพี่น้อง สี่งวดติดแตกสามตัวตรงนะคะ มาในเด็ดๆเลยนะคะพี่น้อง เพิ่นว่ามาเฮาก็ว่านำเพิ่นสะดอกว่า เอา <coughs> ฝากไว้แล้วก็ไปตามเลยนะคะพี่น้อง มารอบแรกหวยกรอบทองนะคะ 1 ตุลาคมมารอบแรกนะคะพี่น้อง ช็อต 2 มีช็อตเด็ดด้วยนะคะ ในโค้งสุดท้ายของอาจารย์ท่านนะคะ วิ่ง 2 และ 4 นะคะ รอง 3 และ 7 พี่น้อง จับคู่เด่น 2 กับ 4 ให้ก็คือ 25 28 29 43 44 และ 46 นะคะพี่น้อง ส่วนจับคู่รองนะคะ คู่รองวิ่ง 3 และวิ่ง 7 จับคู่เด่นให้คือ 30 33 31 72 และ 74 ค่ะพี่น้อง งวดนี้ซ้อเขียวยังบ่ทันได้ลงสรุปซ้อเขียวอยู่เด้อพี่น้อง สรุปทุกอาการเลยนะคะ ทุกสูตรนะคะ แตกสามตัวแตก งวดก่อนสูตรรังผึ้งพี่น้อง อันนี้อาจารย์ก็ฝากไว้นะคะ ในหวยกรอบทองรอบแรกนะคะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับรอบแรกฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ อย่ารอช้าสำหรับตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้อง ตามเลยนะคะ โค้งสุดท้ายของหวยกรอบทองอาจารย์เด่นมาให้เลยนะคะ 1 ตุลาคม 67 ค่ะพี่น้อง 30 31 33 43 44 และ 84 ค่ะพี่น้อง หวยอาจารย์กรอบทองค่ะพี่น้อง มาฟันธงให้เน้นๆ เน็กๆ เลยนะคะพี่น้อง หกคู่นะคะ ไปกลับเลยนะคะ 2 4 6 หกคู่ไปกลับบนล่างนะคะนี่นะ แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้อง สรุปสามสำนักดังเลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ หวยกรอบทอง 1 ตุลาคม 67 30 31 33 43 44 และ 84 ค่ะพี่น้อง ตามต่อเลยนะคะ อาจารย์ใจดีนนทบุรีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีพี่น้อง มาในโค้งแรกค่ะพี่น้อง มาในช็อตแรก อันนี้ก็ฉายาแตกตลอดเลยนะคะพี่น้อง บ่แม่นน้อยนะ งวดที่ 22 แล้วนะคะ ชุดนี้ 12 ชุดนะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเน้นล่างอย่างเดียว นี่มันเป็นจังซี่ เน้นล่างอย่างเดียว งวดที่ 22 แล้วนะคะ 1 ตุลาคม จับคู่เด่นให้ 15 39 26 40 62 17 06 28 84 74 73 95 51 นะคะพี่น้อง ลองพิจารณานะคะพี่น้อง สำหรับหวยอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะพี่น้อง 1 ตุลาคม 67 เนาะค่ะ จับคู่ให้นะคะ 15 39 26 40 62 17 06 28 84 73 95 และ 51 ไม่ต้องกลับนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ตามต่อเลยค่ะพี่น้อง มาในแมตช์โค้งสุดท้ายของอาจารย์นนทบุรีนะคะพี่น้อง นนทบุรีผู้ใหญ่ใจดี นนทบุรีในโค้งสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ 1 ตุลาคมให้ชุดบนนะคะ นี่ชุดบน เมื่อกี้ไปชุดล่าง สำหรับชุดนี้มาบนค่ะพี่น้อง ไม่ต้องกลับเหมือนกันนะคะ อาจารย์เด่นให้ 32 23 41 50 69 78 87 96 05 และ 14 ค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาบาดที่นี่ ชุดบนกับชุดบน ชุดล่างกับชุดล่าง บาดที่นี่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นแยกมาให้เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องปวดหัว บ่ต้องไปคิดมากนะคะพี่น้อง อาจารย์จัดหนักจัดเต็มให้เฮาแล้วนะคะ ลองดูอีกรอบ แคปหน้าจอเลยนะคะ 1 ตุลาคม 67 เน้นบน เน้นบนอย่างเดียวไม่ต้องลงล่างนะคะพี่น้อง ไม่ต้องกลับด้วยนะคะ เลขของอาจารย์จับคู่ให้ 32 23 41 และ 50 69 78 และ 87 ค่ะพี่น้อง ตามด้วย 96 05 และ 14 ค่ะพี่น้อง บนอย่างเดียวนะคะ ไปดูต่อเลยนะคะ ว่าอาจารย์จะมาในชุดแบบไหน อ๋อ ชุดนี้นะคะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีบอกมาว่าห้ามเล่นโดยเด็ดขาดว่าซั่น ห้ามเล่นเด้อนี่ว่าซั่นพี่น้อง ห้ามเล่นในชุดบนนะคะ ลองพิจารณาดูบาดนี่ ผู้ใดมักเลขในชุดนี้ ใจออกแล้วบ่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นจริงคือเพิ่นว่าบ่นะคะ เพราะเราจัดมาเพื่อพิจารณาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีชุดห้ามเล่นนะคะ บนเน้นๆเลยนะคะ 1 ตุลาคม 67 76 67 85 58 94 49 03 30 12 และ 21 นะคะ เลขก็บ่หลายโตได้ละพี่น้องเนาะ ห้ามเล่นในชุดบนแต่เล่นล่างได้นะคะพี่น้อง อาจารย์สับคู่กลับไปกลับมาให้ซื่อๆนะคะพี่น้อง ถ้าไม่กลับจริงๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่เองนะคะพี่น้อง ห้าคู่อยู่ในนี่ รวมแล้วไปกลับก็ 10 คู่พอดีค่ะพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะคะพี่น้อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเล่นว่าซั่นชุดนี้ มีเทิงให้เล่นเทิงบ่ให้เล่นบาดนี้ อ้าว ตามด้วยอาจารย์รุ่งโรจน์นะคะพี่น้อง อาจารย์รุ่งโรจน์เปิดตัวรอบแรกนะคะ อาจารย์รุ่งโรจน์เปิดตัวในรอบแรก 1 ตุลาคม 67 วิ่ง 3 ล่างเม็ดเดียว มือบาดที่นี่ วิ่ง 3 ล่างเม็ดเดียว จับคู่เด่นให้ 53 83 63 93 ไม่ต้องกลับด้วย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะพี่น้อง เลขนี่ยิ่งใกล้หวยออกเท่าไหร่ก็ยิ่งมันยิ่งแก่ <laughs> ยิ่งเด็ดนะพี่น้อง ยิ่งใกล้หวยออกเท่าไหร่ก็ยิ่งเด็ดมานะคะพี่น้อง อาจารย์เน้นให้อีกด้วยนะคะ ในโค้งสุดท้ายและท้ายสุดของอาจารย์นะคะพี่น้อง ตัวนี้คือรอบแรกนะคะ รอบแรกไม่ต้องกลับ เน้นล่างอย่างเดียววิ่ง 3 นะคะพี่น้อง จับคู่ให้ 53 83 63 93 ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องกลับนะคะ เอาตามโค้งสุดท้ายและท้ายสุดของอาจารย์รุ่งโรจน์มาเปิดตัวครั้งแรกนะคะพี่น้อง มาในชุดไหนเอ่ย มาในชุดเน้นล่างไม่ต้องกลับเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง แต่อาจารย์จับคู่วงกลมให้แตกเน้นๆ ค่ะพี่น้อง ยิ่งใกล้มื้อก็ยิ่งหวาดเสียวเว้ย ตัวเลขก็ได้เนาะ น่าลุ้นไปเรื่อยเลยนะคะ 1 ตุลาคมเน้นล่างไม่ต้องกลับวิ่ง 3 จับคู่เด่นให้ 83 กับ 93 ค่ะพี่น้อง บุ้ย สองหางเท่านี้นะ ส่วนคู่รอง 53 กับ 63 ค่ะพี่น้อง นี่แหละเขาถึงเรียกว่าโคตรเซียนนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันแตกอีหลีนะคะ เน้นล่างนะคะ ถ้ามันแตกล่างคืออาจารย์ว่า แล้วก็เน้นคู่นี้ด้วยนะคะ ถือว่าโคตรโคตรเซียนเลยนะคะ อาจารย์รุ่งโรจน์ไม่ธรรมดาในการเปิดตัวรอบแรกค่ะ มาแฮงนะคะ ถ้าแตกนะคะ ฝากไว้นะคะ สามสำนักนี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะคะ ของอาจารย์รุ่งโรจน์นะคะ หวยกรอบทองนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะคะ มาในช็อตเด็ดโค้งสุดท้ายฟันเน้นๆ เลยนะคะพี่น้อง ยิ่งเบิ่งก็ยิ่งสนุกกับตัวเลขแนวทางค่ะพี่น้อง ไว้วางใจอาจารย์ทุกครั้งไปนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ใดก็ซ่างนะคะ ไว้วางใจเบิดทุกสำนักทุกเซียนดังค่ะพี่น้อง ขอให้เลขแตกปังๆ นะคะ โค้งสุดท้ายอาจารย์รุ่งโรจน์ 1 ตุลาคม 67 เน้นล่างไม่ต้องกลับวิ่ง 3 จับคู่เด่นให้ 83 และ 93 คู่รอง 53 และ 63 เท่านั้นค่ะพี่น้อง เอาบาดที่นี่ได้ช็อตๆ เด็ดๆ ไปแล้วก็ขอให้มีความโชคดีในตัวเลขแนวทางกันทุกๆ งวดนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยสมดังใจปรารถนาทุกประการเทอญนะคะพี่น้อง โชคดีมีชัย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับสรุปทุกสำนักดังค่อยตามต่อนะคะพี่น้อง จะมีเด็ดกว่านี้อีก สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ